ถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังสนิทอยู่ในท่าน ท่านขอสิ่งใดท่านก็จะได้สิ่งนั้น เคล็ดลับของการที่เราขอแล้วเราได้ คือการติดสนิทกับพระเยซูผู้ทรงประทานให้กับเรา เราติดสนิทอย่างไรนะคะติดสนิทเวลาที่เราสนิทกับใคร คือเราใช้เวลากับคนนั้นมากนะคะเราพูดคุยกับพระเยซูตลอดเวลาไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกิน หรือว่าเรื่องเสื้อผ้าวันนี้จะใส่ชุดอะไรดี ทุกอย่างนะคะที่เราคุยกับพระเจ้า และถ้อยคำของพระเจ้าฝังสนิทในเรา หมายถึงเราอ้างสิทธิ์แล้วก็ประกาศพระวจนะของพระเจ้าในทุกสิ่งที่เราทำเมื่อเราอธิษฐานเราอธิษฐานด้วยถ้อยคำของพระเจ้า เมื่อเราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ถ้อยคำเหล่านั้นจะฝังอยู่ในเรานะคะแล้วเราจะเชื่อในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราขอสิ่งใดเราก็จะได้สิ่งนั้นตามความเชื่อของเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ
ข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรจากช่องแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าของเรานะคะ ถ้าพี่น้องได้รับพระพรหรือตรงกับพี่น้อง ขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมของเราในการที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าออกมาเพิ่มขึ้นนะคะขออวยพรพี่น้องทุกคนที่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้อง และจะไม่มีใครเลยที่จะขาดพระพรขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ